เป็น Clearnose นะครับผม BB Acne Concealer นะทุกคนว่าลอยไหม ทุกคนว่าหน้ามันลอยไปอ่ะ แล้วก็แบบใช่เหรอแม่ ทุกคนรู้ ว่าหน้าลอยมาก วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวนี้ เป็น Clearnose นะครับผม BB Acne Concealer นะครับ ตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่าไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบนนะครับผมแล้วก็เหมาะกับทุกสภาพสีผิวอีกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น BB Concealer นะครับผมปกปิดรอยสิวนะครับ เหมาะสำหรับผิวเป็นสิวและผิวแพ้ง่ายนะครับ BB นะครับผมมีเนื้อเบาบางมากๆนะครับ แต่ว่ายังปกปิดได้ดีนะครับผมทำให้ผิวเป็นธรรมชาตินะครับ และปัญหาของการเกิดสิวนะครับผมแล้วก็แบบช่วยปกป้องสิวที่เกิดใหม่ด้วยนะครับ และยังลดความเครียดสะสมบนผิวนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ผิวเราเป็นสิวนะครับ BB นะครับผมมีเนื้อที่นุ่มนะครับผมเกลี่ยง่าย ไม่ระคายเคืองผิวนะครับผมไม่อุดตัน และยังปรับสีผิวให้แบบสม่ำเสมอและเรียบเนียนนะครับ ปกป้องผิวจากแสงแดดนะครับผม UVA UVB นะครับผมและยังมี SPF นะครับผม 50 PA บวกบวกบวกด้วยนะครับ ตัวนี้มีคอลลาเจนนะครับผมแล้วก็ยังมีว่านหางจระเข้จากญี่ปุ่นด้วยนะครับ พร้อมบำรุงนะครับ ตัวนี้ปกปิดพร้อมบำรุงคุมมันเกลี่ยง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่อุดตันนะครับ วันนี้กัดก็จะมาลองให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ นอนดึกไง นะครับ นอนดึกแล้วมันเป็นสิวนะครับกัดก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันใช้กับหน้าเราด้วยเวลาที่เราเป็นสิวนะครับ ตัวนี้เราจะมาใช้แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยทุกคนคือเห็นไหม บีบสิวไงประเด็น เนี่ยสีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนเป็นมีสีเดียวนะครับ ก็จะลงครึ่งหนึ่งเป็นใช้มืออีกครึ่งหนึ่งเป็นใช้ฟองน้ำแล้วกันนะครับ ทุกคน เนื้อแบบสัมผัสแบบเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ ทุกคน ดูซิว่าเขาจะปกปิดได้หรือเปล่า คือเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะ คือใช้มือก็เกลี่ยได้นะครับ ทุกคนอ่ะทุกคนดู อาจจะขาวกว่าผิวกัดแบบหน่อยนึง แต่ว่ามันปกปิด อันนี้คือแบบไม่ได้บิวแบบ layer แรกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ก็จะเห็นมีแอบเห็นลอยๆอยู่นะครับ ทุกคน แต่ความรู้สึกตอนนี้ก็คือแบบเหมือนมันแบบมันเบาๆอยู่นะครับ แล้วก็มันให้ finish ที่ บางเบา ปกปิดบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าใครอยากให้แบบปกปิดเยอะกว่านี้ก็สามารถบิวเพิ่มขึ้นอีกได้นะครับ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก็จะมาลงเป็นฟองน้ำนะครับ ทุกคน อ่ะทุกคนดูสิวเม็ดนี้นะ อันนี้เดี๋ยวจะลองบิวให้ดูว่าเขาสามารถแบบกบได้ไหม แต่ก็ว่าสีแบบ แอบไม่เข้ากับผิวหน้ากันอยู่นะ เพราะว่า มันดู สว่างเกิน อันนี้บิวเพิ่มก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน คอนซีลเลอร์ อ่ะ แต่ก็ชอบเหมือนฝั่งนี้มากกว่านะ ฝั่งที่ใช้มือ มันจะให้ผิวแบบ ผิวดู โอเคกว่าหรือเปล่า ทุกคนว่าลอยไหม ก็ลอยนะ แต่ก็ขออนุญาต แต่งให้มันเสร็จก่อนแล้วเรามาพูดความรู้สึกหลังใช้กันแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะทุกคนครับพอแต่งหน้าแต่งอะไรเสร็จออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ก็รู้สึกว่าผิวอ่ะมันรู้สึกมันบางเบามากๆเลยนะครับ แล้วก็มันปกปิดได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าอยากปกปิดเยอะๆก็สามารถบิวขึ้นหลายๆชั้นได้นะครับตัวนี้ แต่สำหรับกัสรู้สึกว่ามันยังลอยไปนะครับสำหรับ ผิวกัสนะผิวคนอื่นกัสไม่แน่ใจแต่ว่าผิวกัสมันยังรู้สึกว่ามันลอยไปอยู่นะครับทุกคน นี่ให้ดูใกล้ๆก็คือแบบ finish ผิวก็คือดีอยู่นะทำให้อารมณ์แบบงานผิวๆนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับผมราคา 49 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากใช้นะครับผมสามารถไปซื้อได้ที่หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะครับทุกคนนี่ ดูนะใกล้ๆ สำหรับวันนี้นะครับผมกัดไปแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวกัดจะมาพาทดลองอะไรใหม่ๆไปด้วยกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย